ก็คือเป็นเป็นโครงการของรัฐบาลที่จะปรับปรุงในเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของทางกายภาพ กิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสวัสดิการสังคมอะไรพวกเนี้ย มีแบบโครงการมากมายที่ดำเนินการโดยรัฐ เหมือนกับโครงการในเรื่องของเอ่อการศึกษา
Things.
สวัสดิการผู้สูงอายุอะไรพวกเนี้ยตอนนี้พอมันมีโครงการต่างๆขึ้นมาเนี่ยโครงการของรัฐเนี่ยมันก็จะมีงาน
School.
งานที่ต้องต้องใช้แรงงานนะคะก็ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยแหละเข้าไปทำเพราะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
People, so government employ them.
บุรคุจะมีปัญหามากบางทีสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ตอนนี้พอมันมีโปรเจกต์รัฐบาลขึ้นมาสร้างนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องการ เขาเรียกว่าเป็น public worker ก็คือเหมือนกับเป็นคนทำงาน ตั้งแต่ปี เก้า สิบ เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายเลยเพื่อจะ
Improvement uh, things. Also,
สนับสนุนให้เกิดการรวมตัว กันการร่วมมือกัน
they start to think about establish their uh, shop by themselves or
ทำร้านขายของของตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อ
improvement uh, give give younger generation to chance to join some community work by themselves.
ก็คือเหมือนกับพยายามกระตุ้นให้ให้คนรุ่นใหม่อ่ะเข้ามามีส่วนร่วมหรือมีส่วนพัฒนามีส่วนที่จะปรับปรุงชุมชนของตัวคือจริงๆที่เขาพูดมาตอนแรกเนี่ยลืมแปลก็คือเหมือนว่าไอ้ส่วนที่จะพัฒนาอะไรก็ตามที่เป็นรูปธรรมเนี่ยขอให้นั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการที่จะดึงคนเข้ามาจริงๆมันก็เหมือนเหมือนกับที่เราที่เราทำที่ที่เมืองไทยเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะเฉพาะผู้นำนะคะหมายถึงว่าทุกๆคนในในชุมชนเนี่ยพยายามจะแสวงหาความรู้ที่จะกลับมาจะทำยังไงกับชุมชนของเราก็กลับมาคุยกันในเรื่องของแผนเป็น
Huh? Kids.
master plan เลย master plan ที่นี้ไม่ใช่เป็น physical อย่างเดียวนะหมายถึงว่าแผนการปรับปรุงการทำงานของของชุมชนเนี่ยว่ามันจะไปในทางทิศทางไหนก็คือนั่งคุยกันเลยว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยเป็นอะไรหนึ่งต่อหนึ่งนะทีละคนฟังปัญหาของทุกคนเลยความต้องการทุกคนแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยอย่างคุณยายคนนี้บอกว่าขาไม่ดีเลยแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าไม่สามารถแต่รายได้น้อยมากไปแท็กซี่ไม่ได้คือเขาจะไม่มีการนับว่าโอ้สามสิบคนยี่สิบคนคิดว่านี้คือปัญหาสำคัญอันนี้เป็นปัญหาอันดับหนึ่งแล้วก็ไอตัว
Yeah. Project.
เสียงน้อยลงมาเป็นปัญหาปัญหาอันดับรองไม่ใช่อย่างนั้นเขาฟังทุกคนทุกอันคือปัญหาหมด มีกิจกรรมเยอะแยะมาก create กิจกรรมเยอะแยะ
Provide information, no?
มากแล้วก็อีกอันนึงก็ คือการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นอย่างนี้จะ
This is create uh, our meeting place or space.
แล้วก็เริ่มแบบว่าทำเขาเรียกว่าอะไรวะสร้าง meeting space นะคะแหล่งที่จะได้พบปะพูดคุยประชุม กัน
This is like community care each other, like people care each other.
แล้วก็เพื่อนำไปสู่การการดูแลซึ่งกันและกันในในชุมชน
And also community business. This is challenge. Huh?
แล้วก็สร้างเขาเรียกว่าอะไรวะธุรกิจชุมชนอะไรขึ้นมาด้วย
Mm, okay.
คือคือที่ได้ต้องเข้าใจว่าคนจน ให้สอนสอนหนังสือให้กับคนแก่ที่ยังไม่รู้หนังสืออะค่ะที่ที่เขียนไม่เป็นอ่านไม่ออก
And, and then they published one uh, recipe for the food.
อืม
And then we had a,
แล้วก็ มีการทำ สูตรอาหาร
we had a celebration party in that place.
อะไรอย่าง เงี้ย
Huh? So we made uh, their recipe food by younger people. It was not good. Huh?
ก็ คือ
Young people made it.
คนคนแก่เขียนสูตรอาหารไว้ทำเป็นเล่มเลย ทำ เป็นแบบ cookbook
I, I, I can show you later this book. This is really nice.
แล้วก็ให้เด็กๆทำการ ทำงานชุมชนไม่ได้หมายความว่า
Try to
ทำแต่เฉพาะชุมชนมึงก็ทำอยู่แต่ตรงนั้นไม่ใช่นะ
We try to involve the neighbor, private sector, and also government sector,
อันนี้คือพยายามที่จะ ดึง เพื่อนบ้าน คนที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
teachers. Yeah.
มันจะเป็นอาจจะเป็นเฉพาะญี่ปุ่นนะประเทศอื่นอาจจะไม่เป็นนะก็คือมีความรู้สึกว่าเป็น เป็นไทยแก่ตัวเป็นตัวเองพึ่งตัวเองอ่ะไม่ไม่ต้องไปพึ่งใครซึ่งอันเนี้ยจะมีปัญหาซึ่งเดี๋ยวถ้าไปคามางาซากิจะเห็นเลยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงมี homeless แบบนี้เพราะว่าคำเนี้ย มันมีในญี่ปุ่นแต่ไม่มีในใน homeless ประเทศอื่น ไอ้ไอ้ความว่าจริงๆนะเขาอาจจะหาไม่เจอศักดิ์ศรี
ไอ้ไอ้ถนนซอย ถนนในซอยที่มันมี infrastructure แบบเรียบร้อยน่าดู
มันมีตั้งหลายอัน
ไม่ใช่ของรัฐเหรอ
ไม่ใช่ยิ่งเห็นที่เป็นเกือกม้าเนี่ยชาวบ้านทำเองนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นที่ที่แบบว่ามีรถม้าขึ้นไปดูน้ำตก เป็นคนขี่รถม้าขึ้นไปดูน้ำตกเห็นป่ะแล้วมันจะมีรูปแบบที่เราเล่นอ่ะกระโดดสองขาขาเดียวสองขาขาเดียวอะไรเงี้ยหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือชาวบ้านทำเอ๊ะเราจะทำอย่างนี้จะทำยังไง ที่มีรูปม้าก็เพราะที่เนี่ยมันเคยเป็น <coughs> ชาวบ้านทำอาชีพนี้ด้วยคือ มีรถม้าขนคนขึ้นไปที่ที่น้ำตกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอ้เพฟที่เห็นเป็นลายต่างๆนี่คือชาวบ้านทำ เขาบอกถ้าเทียบกับประเทศเอเชียอื่นๆพี่ว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยนะมัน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 อากาศเย็นอะแล้วคนจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเยอะ
I don't know why.
เยอะกว่าถ้าถ้าถ้าหนูเคยไปยุโรปหนูจะเห็นใช่ไหม หรือหรือประเทศที่มันหนาวเนี่ยคนจะใช้เวลาในบ้านยิ่งยิ่งเพราะอย่างยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเยอะมาก
Maybe lazy.
เพราะฉะนั้น
Sleep in house.
no no I think this is like a climate thing
<laughs> Yeah, yeah,
because like in Europe as well when it's cold you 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 are in in
yeah, yeah. No, we don't. Yeah.
in house แล้วก็อย่างที่ที่ที่เมืองนอกอย่างที่อังกฤษเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยทีวีโปรแกรมจะเด็ดมาก เจ๋งมากแต่ช่วงหน้าร้อนนี่คือนรกแตกเพราะต้องการให้แบบมึงออกไปจากบ้าน นึกออกไหมคะแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันเย็นเพราะฉะนั้นไอไอประเพณีที่อยู่แต่ในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าบ้านเราเนี่ยเมืองร้อนลาวร้อนเขมรร้อนเนี่ยไม่อยู่หรอกในบ้านอยู่ทำไมร้อนก็จะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านแต่วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าหนูไปวิโซล่าหนูจะเห็นคนเอาแต่ไม่ใช่คนในในนี้นะมันก็มีคนที่อื่นด้วยที่มาช้อปปิ้งคนจะอุ้มลูกจูงหลังเดินกันเต็มไปหมดซื้อของ ปีประมาณปีเก้าห้ามันมีโครงการปรับปรุงถนนทางเดินเท้าอะไรเงี้ย
And then they they
แต่เขาดีไซน์กับกับรัฐบาลมันก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยเหมือนกับไอ้ฝาครอบเนี่ยแต่ละเมืองจะไม่เหมือนกันสมมติ ถ้าไปนาราเนี่ยมันจะเป็น
later, I mean,
รูปกวางอะไรพวกเนี้ย
I can bring you to the there
ถ้าไปมิโน่จะเป็นรูปน้ำตกเนี่ยเดินไปก็ได้เห็น
to explain.
จะสังเกตว่าตรงนี้มันอยู่เชิงเขาไอ้ไอ้แอ่งตรงนั้นนะตรง ที่เป็นสนามบาสเนี่ย
For the flooding.
คือ ช่วงที่หน้าน้ำมัน
If we don't have that,
เหมือนเป็นชะลอน้ำอ่ะ
community will flood,
คือตัวนี้เหมือนแก้มลิงอะคือถ้าน้ำมาเนี่ยใส่ลงตรงนี้ไว้ก่อนเลยไม่งั้นเนี่ย
like Thailand.
พื้นที่ตรงนี้จะน้ำท่วม
แต่ถ้าน้ำไม่มาตรงกลาง
แต่น้ำไม่มาก็ใช้เป็นเล่นบาสไป
Yeah. So this is the
เขาบอกเขาเขาคำนวณไว้แล้วประมาณในในห้าสิบปีเนี่ยจะมีฝนหนักสักหนอันอันนี้ก็เป็นอันซึ่งน่ารักมากนะเพราะว่าตอนที่เขาจะมาสร้างอีวิโซล่าตัวนี้เขาถามคนที่อยู่แถวนี้ว่าอยากทำอะไรกับ กับตรงนี้ อันนี้ชาวบ้านก็บอกว่าอยากให้เป็นที่ซึ่งเด็กเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ได้เขาสนใจเด็กเยอะมากนะไปใช้ประโยชน์พักผ่อนเล่นอันนู้นนี่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ทำเป็นแบบชันๆเห็นปะว่ามันค่อยๆลงมาแล้วก็มีนู่นนี่นั่น ให้ให้เด็กๆได้ได้ใช้ประโยชน์มีการคุยกัน แต่เดิมเป็นคลองอยู่แล้วค่ะ ถ้าสมมติถ้าเดินไปไกลอีกนิดนะไม่รู้เดินไปแถวไหนบ้างนะจะจะเห็นว่าที่เล็กที่น้อยเนี่ยเขาจะปลูก ปลูกข้าว
They have lube, yeah.
ปลูกข้าว the rice field also small piece เนี่ย
Yeah, small piece, yeah.
แล้วแต่ไอ้ไอ้บ่อเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะมีผู้เป็นผู้บริหารจัดการจะจะเป็นคนจัดการกำหนดว่าวันนี้จะเปิดน้ำไปส่วนนี้วัน นี้จะเปิด
They they have to be member of that committee, otherwise they cannot get the water.
น้ำไปส่วนนี้ อืมเพราะฉะนั้นต้องต้องมีการจัดการที่ ดีต้องต้องจำให้ได้ด้วย
This is the historically long time. I mean,
อืมมันมัน มามานานแล้ว
I don't know, maybe it's maybe thousand year they continue that.
เป็นพันปีแล้วเป็นพันปี
I don't know.
ส่วนที่หนึ่งก็คือจริงๆมันยังมีคนจนๆอยู่ในนี้แหละคนจนๆอย่างที่ว่านี่คือคนที่อายุเกินกว่าหกสิบปีขึ้นไปซึ่งสมัยนั้นนะไม่รู้ว่า pension คืออะไรเข้าใจคำว่า pension ไหมเงินเกษียณนะคะ เงินเกษียณซึ่งรัฐบาลจะจ่ายให้เหมือนเราเราเราใส่จ่ายประกันสังคมเนี่ยแล้วพอเราเกษียณปุ๊บเราจะได้เงินคืนจากรัฐบาลเป็นเงินเลี้ยงชีพ ยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จักพอไม่รู้จักรู้จักนั่นคือไม่เคยจ่าย ไม่จ่ายประกันสังคมเพราะฉะนั้นพออายุปูนเนี้ยพอเข้ามาคนแก่เนี่ยก็จนเหมือนเดิมไงเพราะไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีรายรับจากส่วนนี้นึกออกไหมคะ อันนั้นส่วนหนึ่งก็คือยังมีจนอยู่แต่ว่าเป็นเป็นพวกที่คนแก่อาจจะมองไม่เห็นในนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจนก็คือรายรับต่ำเนี่ยเพราะว่ามันเป็น circle วนกันมาก็คือพ่อแม่การศึกษาน้อยจบสักแบบมสามเนี่ยเลิกเรียนแล้ว แล้วก็ไม่เห็นความสำคัญของการศึกษามันก็สืบต่อมาถึงรุ่นลูกก็ลูกก็แบบเอ้ยไม่ต้องเรียนหรอกไปทำงานเลย หาเงินดีกว่า หาเงินหาเงินหาเงินเลยเพราะฉะนั้นงานที่ทำก็จะเป็นงานแบบ งานแบบใช้แรงงานแต่ว่ามันได้เงินเลยมันก็จะวนมาอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็จะสอนลูกต่อไปมันก็ยังมีวงจรกลุ่มกลุ่มอันเนี้ยอยู่ในนี้ แต่อีกอันนึงเนี่ยอันนี้พี่ตอบได้ไอ้เรื่องรถแพงเนี่ย เพราะว่าจริงๆใน area เนี้ยมันไม่ใช่มีเฉพาะบุรากุอย่างเดียวนะมันเป็นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองคือก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเหมือนบ้านเราคือคนรวยก็ก็ครอบครองที่เยอะมากที่เยอะมากตอนนี้ เดี๋ยวเล่าก่อนว่าใน Kitashiba เนี่ยข้ามถนนหลังบ้านหลังบ้านเก่าที่พวกอาจารย์พวกอะไรนอนเนี่ยไปถึงไอ้ไอ้ไอ้ street นั้นเนี่ยข้ามถนนไปมันจะเป็นเขตคนรวยแล้วที่เมื่อก่อนแบบว่ามีที่ดินมหาศาลอันนั้นส่วนหนึ่งนะคะก็ก็ยังรวยอยู่ตอนนี้พอหลังจาก Second World War ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยไอ้ครั้งที่สองแหมสามไปแล้วกู หลังสงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บเนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจัดสรรที่ดินใหม่ให้ เกษตรกรหรือว่าคนแต่ละคนเนี่ยสามารถครอบครองที่ดินได้คือคือจัดสรรให้เลยเพราะหมายถึงว่าตกจากตรงเนี้ยแต่ที่แต่เดิมไม่มีมันก็เป็นเจ้าของที่ดินนี่พอเป็นเจ้าของที่ดินพอตกมาถึงยุคนี้เนี่ยก็ไม่ใช่จนแล้วนะใช่ไหมมันมันเป็นเจ้าของที่ดินบางส่วนอยู่เหมือนกัน ก็บอกจริงๆแล้วใน
Mino is
area มิโน่เนี่ยมิโน่ ก็คือเหมือนเขตตอนนี้เราอยู่แค่แขวงนะคะ
bit high. Mino a bit high.
มิโน่เนี่ยถือว่าเป็น
If you compare to other.
เป็น เอ่อเป็นเขตซึ่งไม่ไม่ได้ยากจนเป็นเป็นเขตที่ใช้ได้เลยอ่าเป็นอีกอัน นึงก็มันมันเป็นเรื่องของกฎหมายที่ดินด้วยก็คือเอ่อแปลงที่ดินใน
To build.
ในมิโน่เนี่ยห้ามแบ่งแปลงเล็กกว่าร้อย
Yeah, hundred square meter
ร้อย ร้อยตารางเมตรเพราะ ฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติด้วยความที่แปลงมันใหญ่ที่ดินคนที่จะมาซื้อที่ดินที่นี่ได้คนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ต้องมีสตางค์อ่ะเพราะต้องซื้อแปลงใหญ่
house and one problem. But
นั่นคือคนที่เข้ามาอยู่มันก็มีสตางค์คนที่ย้ายเข้ามา
but this I, I don't think not not really good. No, sometimes good, sometimes but you know it's difficult.
แต่อันนี้เก๊ๆบอกไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย นี้บางที
No, I don't think so.
ก็ดีบางทีก็ไม่ดี
Yeah.